ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาถึงไฮไลท์ของหัวหินแล้วนั่นคือตลาดโต้รุ่งมาถึงก็ กล้องของครับโรตีช็อกโกแลตครับผมพร้อม banana วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนี่ว่า มันมีอะไรขาย นี่วันนี้ผมมีแขกด้วยคนหนึ่งพี่ จะหนีผมไปไหน รู้จักไหมครับพี่คนนี้ พี่เขาโด่งดังแถวภาคกลางนะครับตอนนี้เรามาภาคตะวันตกมาฟุกเจอกันพอดีรู้จักไหมใครเอ่ย สามคนพี่คนนี้ด้วยนะครับเจอทักได้นะครับ ครับวันนี้เป็นไงบ้างพี่ไปได้อะไรบ้างครับ
อร่อยมากค่ะกินล็อบสเตอร์ใช้ได้เลยเนื้อนุ่มมาก
ครับ ครับ
ค่ะอร่อย
อันนี้อะไรเอ่ย
ค่ะ
อะไรครับนี่ที่ที่พี่ซื้อคืออะไร
อะไรคะ
ครับ
mint choc ค่ะ mint choc
มิ้นช็อก
ใช่ค่ะ
โอเคเท่าไหร่ครับ
อร่อยหกสิบเก้าบาทแต่อร่อยนะ
โอเคครับครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่างานนี้มีอะไรบ้างไป ก็ หลังจากที่มาถึงแล้วก็มาเดินกินเป๊ปซี่ ต่อ จะเดินดูไปข้างหน้าเดินกลับไปนะครับว่ามีอะไร ขายบ้างตามมาเลยครับ อันนี้ เป็น วันเสาร์ที่คนน้อย มาก ปกติต้องเบียดนะปกติคนจะต้องเบียด
เป็นเดียว
มาละไหมครับร้านมาล่าครับผม
ไม่รู้อ่ะเฟิร์สกินเปล่าวะ
ครับ อะไรยัง นี่ตัวตัวละแปดขีด โลละพันห้า
ใช่ครับ
แล้ว
อันนั้นโลละหนึ่งพันสองร้อยบาท
อย่างตัวนี้เท่าไหร่
อันนั้นหนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
อ๋อ มี ก็เอาสั่งเป็นตัวก็ได้มั้งแล้วนี้ราคาเท่ากันไหม
อันนี้ราคาไม่เท่าครับอันนี้จะเป็นไซส์เล็กโลละหนึ่งพันหนึ่งร้อยอันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาท
อ๋อ นี่หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยนี่หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ลองดูได้ไหมว่าโลนึงแค่ไหน
ได้ครับ
ครับ ครับวันนี้เรามาที่ซีฟู้ดโต้รุ่งหัวหินนะครับกำลังกำลังดูว่ากุ้งลายเสือเนี่ยโลนึงแค่ไหน
โลหนึ่งมีประมาณหกตัวครับ
ประมาณนี้หนึ่งโล นะครับ แล้วเนี่ยเอาเอาโลนึงเนี่ยทำอะไรได้ครับ
อันนี้เป็นเผาเนยนะครับ เผาเนยกระเทียมอร่อย
อ่ะได้ครับแล้วกุ้งไอ้มังกรล่ะ
กุ้งมังกรนี่ผมจะทำเป็นครึ่งหนึ่งซอสกระเทียมครึ่งหนึ่งเนยให้
อ๋อเป็นสองสองซี่
สองรสชาติ
เป็นเป็นสูตรใช่ไหม
อันนี้คือเป็นเมนูแนะนำทางร้าน
นี่ครับกุ้งมังกรเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ร้านชื่อ KO seafood โอเคนะครับ ไปครับเดี๋ยวดูหน้าตาตอนทำเสร็จแล้วอย่างอื่นไปสั่งในร้านครับผมขอบคุณครับ